ตาที่เริ่มต้นด้วยการเตยตากะยานหัวหน้าไล่ออกจากวง
ถ้าบ่แม่นบางสูสีบ่โตมาสู่ไปเยือนโต หมู่ลำหานกะลุ่มจนโตฮักโคกจนเสียชื่อวงพระเอกหมอลำ
สาวหมอลำผมดำอกหักดังปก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 อกหักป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 กดนตรีโซโซน้ำตาย้อยน้ำเฮ็ดกันคักโหดคือโหดแท้แท้จังแม่นอายตอนแรกแหล่ใจดำตัวผู้สาวหมอลำ ที่ทำให้คนเว
โอ้ เด อายเอ๋ย ตัวกันคักแท้นอสลอสแลแท้เดน้องจึงเทจนแล้วไป อยากเป็นละผู้สาวหมอลำหาเจ้ากินคำเต้นอยู่หลังกิน หักอายบ่กล้ายิ้มให้อายตัดสินบ่คนหัวใจ
สาเหตุแท้ สัญญาที่บอกมา ไอ้ก็ยอมแพ้ สาวคนไม่เปลี่ยนใจหมอลำสาวคนไม่เปลี่ยนใจหมอลำ ฟังความกันนะคะ
ก่อนหวานหวานผู้สาวก่อนหวานหวาน ขอเสียงทีมงานมักมวนดังๆนะจ้า สาวหมอลำทำดาบโอกหักดังโปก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 ดนตรีโซโซน้ำตาหน่อยน้ำน้ำเหตุกันคักโหดคือโหดคักแท้จังแม่นอายตอแหลแหล่ใจดำตัวผู้สาวหมอลำทำให้คนเวที
โอ้ เด้ อายเอ๋ย ตัวกันคักแท้นอนตลอดแท้แท้แน่นอนแท้จนแล้วไป เป็นลำสาวหมอลำเขาจะเต้นขึ้นลำ อายต้องน้ำตา อายตัดสินของ โอ้คุณอายจังแสน สัญญาที่มอบไป ก็ใจผู้สาวคนใหม่มาเหยียบใจบ่ ผู้สาวคนใหม่มาเหยียบใจ บ่ เรา
ใจมันช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ใจมันช้ำเต็มที่แล้วล่ะพี่ออกมารับเทือนี้ต้องทนวันตายเชื่อบ่ได้บทบาทการแสดงมันเจ็บแห้งจนจุก ทุกใจ ย้อนใจตอม
ข้างหลังเป็นจังไดค่ะขอเสียงด้านขวาแล้วก็ข้างหลังดังๆด้วยค่ะ
เสียงปรบมือให้พี่จินตลาเนี่ยจ้า ผู้ใดเป็น FC พี่จินส่งเสียงดังๆเนี่ยจ้า
ขอบคุณจ้า
FC อีหลานะจ้า
ป้าที่หลาคือ cheer up ดีเลย
สุดยอดพี่จินตลากับน้อง้พี่จินตลากับน้องกินตลอดนอนตลาด
โอ
เอียงก็พอ
อย่
เก่งมากเลย เก่งมากเก่งมากลูกสาวลาเก่งมากนะคะ
าว่าลูก
ร้องเพลงพี่จินได้สุดยอดตบมือดังๆให้น้องอุ๋งอิงแน่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะได้รับเกียรติอย่างมากเลยป้าด
สุดยอดครับ ต้องขอบคุณพี่จินน้ำนะครับ มารวมเป็นเกียรติบนเวทีสาวน้อยแพงสร้างความสุขให้ FC สาวน้อยแพงมือนี้
ค่ะ
ครับ
ไปเห็นอย่างมากไปเล่นสาวมากติเสียงแหบ
โอ้ยเสียงแหบไปเราไปนอนเลยอย่าเบาเลี้ยงกันผู้แสบผู้สาวกันมีผู้บ่าวอันนั้นอันนี้ถอโอ้ยมันทั้งกระแสเลยถอเจ้าก็ได้
บัว
เออ
ยังก็ลูกหลาพ่อเพิ่นไปเฮ็ดอย่างมากเพิ่นคือเป็นไข่ๆละล่ะเมื่อย
จ้า พ่อโจเพิ่นเฮ็ดงานหลายจ้า
แม่นบ่
ไปถ่าย MV เพลงใหม่น้ำเพื่อนในละบางเว้นเนี่ย
เหรอ
มืออื่นก็ไปถ่ายเพลงโปโจมืออื่นวันที่2นะครับ on air ผลงานเพลง
จ้า เพลง
หักน้องในสองเมา
เอาอยู่นี่สิบ่พากันเศร้ามีแห้งเลยทีเดียวนี่สิบ่หลับบ่นอนเลยวันเถอะ
เดี๋ยวมาเป็นตะแยงที่หนึ่งของกับเฮาไปเถอะล่ะ ค่ะนะฮะซื้อเพลงอย่างค่ะอาจารย์
บอกกายแย่งครับ หักน้องในสองเมา
เพลงของพี่แดงจิตรกรนะมาเห็ดใหม่
เนี่ยผู้ลางคนเตรียมกดแล้วได้ดิ
อ่ะจะได้ก็ฝากพี่น้องไว้เด้อมีการมีงานปีหน้า วันเพ็ญเดือน3 ติดงานแล้ววงใหญ่นะครับฝากไว้นะเด้อ
ครับ แมน
กับอีกวงหนึ่งนะครับที่เราจะทำขึ้นใหม่ระบบแสงสีเสียงคือเก่าเหมือนเดิมนะครับโดยการพัฒนาของบอสโจร่วมกับเฮียหน่อยนะครับกับงานกับวงสองก็คือ
ปีหนากระซิบหมอลำอีกหนึ่งวงไพ่แต่แบรนด์ของสาวน้อยแพงคือกันซื้อสาวน้อยลำเพลินโชว์
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ฝากพี่น้องพอวงนี้ติดแล้วปีนี้ปีหน้าไปเล่นหมองนี้เพิ่งกระถามว่าสิจ้างต่อแต่ว่าจ้างต่อไปมันติดแล้ว
งานมันเต็มแล้วเนาะอ่ะฝากเพลงนะครับทั้งสองสาวบัดที่นี่
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อมื้อนี้ดีใจหลายๆที่มาเยี่ยมพี่น้องชาวกุมภาวาบ่ใครได้มีโอกาสมาขึ้นวงใหญ่ของเพิ่นตื่นเต้นนะคะเจ้านายใหญ่เพิ่นให้เกียรติขอบคุณกำลังใจสุผู้สุคนที่บ่ลืมบ่ถิ่มบ่ป๋านะคะกะบางอันที่เฮ็ดถือใจบ่ถือใจขอกราบประทานภัยเด้อสุผู้สุคนจ่ายยาย ค่ะอันเจ้านายเหลือคือว่าให้หนูร้องสองเพลงคือให้หนูร้องหลาย
สุดยอดเกิดได้มาพ่อพี่พ่อน้อง
ค่ะ
เนาะ
มาแต่2 ทุ่มพุ่นเพราะว่ารถเพิ่นติดแหมเขาจะได้เข้ามา ขอบคุณค่ะยาย
เพื่อนเป็นพี่น้องยังไม่อยากเศร้าเอาอีกเนี่ยพี่กินเอาอีกเนี่ยพะนะเดี๋ยวโอกาสหน้าเนาะพี่จินเนาะ
เพราะว่าทีมงานเพิ่นเหลืออีกยาย
ผู้ใดสิอยู่ด้วยกันสอดแจ้งเนี่ย
ค่ะเอาซ้ำนี่ล่ะเนาะเพราะว่าเงินก็หลายๆกับเอาบ่เบิดเด้ สงสัยอีหลาสิลองต่อแล้วแม่นบ่ ค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้ขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณเจ้านายใหญ่บอสโจนะคะที่เพิ่น ทุ่มเทให้กับผลงานเพลงใหม่ของพี่จินและก็น้องอุ๋งอิงซื้อเพลงว่าสร้างบ่สมน้องฮักนะคะก็ขอบคุณติดที่หนึ่งแน่อยู่
น้องฮะ หนึ่งมาแรงหนึ่งวัน1 ล้านกว่าวิว
ค่ะถ้าแม่นบ่มีทีมงานสาวน้อยนี่คือสิ เป็นยังไง <laughs> ขอบคุณฝากไว้ในเด้อพี่น้องอยู่ทางบ้านน้ำกันแล้วกันแฟนเพลงของพี่จินแล้วก็แฟนเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพลงน้องอุ๋งอิงแล้วก็สุภูสุขคนละค่ะขอบคุณที่เพิ่นให้เกียรติในมื้อนี้เอาซ้ำนี่สักวันนะคะเที่ยวนา
แฟนๆเพิ่น นะครับอ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ครับ
เจ้านายให้
ว่ากันไหมเนาะเย่เนาะ
ค่ะเที่ยวนาถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิมารับใส่ใหม่ค่ะสำหรับมื้อนี้มันเดึกแล้วพี่น้องเพิ่นสิได้ล่ำเรื่อง
แม่นครับเสียงปรบมือให้จินตหรา พูนลาภครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอาจวดจัดฟาดบึ้มต่อนะครับ